สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ วันนี้ก็พามาชมสวนมินิมอลเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คือสาวน้อยปะแป้งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ กระเจี๊ยบค่ะ ส่วนอันนี้กำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ กะเพราค่ะ อันนี้ก็คือโหระพาค่ะ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบค่ะ โหระพา ส่วนอันนี้สงสัยต้องเปิดขวดแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ถั่วพลูค่ะ ถั่วพลู อันนี้กะเพราค่ะ กะเพรา ส่วนอันนี้มะเขือเทศค่ะ อันนี้ผักชีใบเลื่อยค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ปลูกยากอยู่เหมือนกันค่ะ นี่กะเพราค่ะ โรยไปเยอะเลยค่ะ โมโหนะคะ เสียบมั่ง ปลูก ปลูกหลายรอบไม่ขึ้นสักที ไปซื้อเป็นเมล็ดเอามาโรยเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวนนิดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ